Hello everybody หลานๆทุกคนสุขสบายดีกันไหม และแล้วเลือกตั้งผู้นำอเมริกาก็ผ่านไปอย่างทุลักทุเล โจไบ ไบเดนโจ ชนะแต่ทรัมป์ไม่ยอม ยินว่ามีการโกงเลือกตั้ง บัตรเสีย บัตรหาย บัตรถูกเผา ถูกแทรกแซง ระหว่างนับคะแนน คล้ายๆกับประเทศไหนเนาะ <laughs> ชนอเมริกันส่วนใหญ่ออกมาประท้วงขอให้ทางการนับคะแนนใหม่ ชนอเมริกันรากหญ้าเขาชอบทรัมป์มาก เพราะเขาลืมตาอ้าปากได้เพราะทรัมป์ ในเวทีโลกส่วนใหญ่ไม่ชอบทรัมป์ เพราะพี่แก cancel การนำเข้าสินค้าทั่วโลก โดยเฉพาะจีน คู่แข่งตัวสำคัญ แล้วหันมาฟื้นฟูเศรษฐกิจในประเทศ ทรัมป์เดิมเป็นนักธุรกิจไม่ใช่นักการเมือง แกสังกัดพรรครีพับลิกัน ที่เสียงส่วนใหญ่เป็นคนรากหญ้า และชนชั้นสองชั้นสามทั่วอเมริกา มีคนมากแต่ power น้อย ส่วนโจสังกัดพรรคเดโมแครต ที่เสียงส่วนใหญ่เป็นนักวิชาการชนชั้นกลางชั้นสูง ที่มี power มาก ทำเป็นพ่อค้านักคิดนอกกรอบ แกเข้ามาแก้ไขการขาดดุลของประเทศ จะเห็นได้ว่าพี่แกมีลีลาการพูดการกระทำที่พลิกโลกเขย่าโลกมาแล้ว ครั้งนี้พี่แกไม่ยอมแพ้ และจะมีการฟ้องร้องการเลือกตั้ง ซึ่งคงต้องกินเวลาแรมเดือนหรือหลายเดือนก็ไม่รู้ แต่ถ้าตำแหน่งผู้นำโลกว่างไปหลายเดือนอะไรจะเกิดขึ้น โลกคงจะปั่นป่วนน่าดูเลยนะ <laughs> หรือนี่อาจจะเป็นสัญญาณว่ายุคสุดท้ายของโลกกำลังจะมาถึง ตามที่ไบเบิลได้กล่าวไว้ ในไบเบิลบอกว่าโลกเรามีสี่ยุค รายละเอียดไปหาดูได้ในเพจก๋งพาไป ในคลิปโลกสี่ยุค ยุคคนบาป ยุคพระบัญญัติ ยุคพระคุณ และยุคอาณาจักร และช่วงเวลานี้ เราอยู่ในยุคพระคุณ ซึ่งผ่านมาร่วม สองพัน ปีแล้ว และก่อนจะถึงยุคอาณาจักรซึ่งเป็นยุคสุดท้าย ไบเบิลบอกว่าโลกจะถูกไฟประลัยกัลป์ทำลายล้าง อันนี้น่าเชื่อถือ เพราะว่าตอนนี้มหาอำนาจของโลกหลายประเทศก็สะสมนิวเคลียร์กันเป็นว่าเล่น เรียกว่าต่างคนต่างกดปุ่ม โลกนี้ก็คงยับเยินไปได้หลายสิบครั้งเลยทีเดียว นะ น่ากลัวไหมหลานๆ <coughs> แต่ก่อนจะถึงตรงนั้น ยังมีเหตุการณ์เลวร้ายหลายอย่างเกิดขึ้น ซึ่งก๋งอยากจะให้หลานๆไปหาอ่านในหนังสือวิวรณ์ เล่มสุดท้ายของไบเบิลนะ ไบเบิลทั้งเล่มนั้นอธิบายเรื่องราวของมนุษยชาติตั้งแต่ต้นจนจบอวสาน ไม่มีหนังสือเล่มใดในโลกที่อธิบายได้ชัดเจนขนาดนี้ อยากรู้เรื่องไบเบิลไปหาดูได้ในเพจก๋งพาไปในคลิปไบเบิลคือพระสัญญาของพระเจ้าและไบเบิลคืออาหารฝ่ายวิญญาณ เอาละทีนี้เรามาโฟกัส ในโลกที่เรากำลังเป็นอยู่นี้ดีกว่า ในไบเบิล หนังสือโคโลสีบทที่หนึ่งข้อสิบแปดถึงยี่สิบสามบอกว่า พระองค์ทรงเป็นศีรษะของกายคือคริสตจักรพระองค์ทรงเป็นปฐมเป็นผู้แรกที่ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อพระองค์จะได้ทรงเป็นเอกในสรรพสิ่งทั้งปวงเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงพอพระทัยที่จะให้ความบริบูรณ์ทั้งสิ้นทำลงอยู่ในพระองค์และโดยพระองค์ให้สิ่งสารพัดกลับคืนดีกับพระเจ้าไม่ว่าสิ่งนั้นจะอยู่ในแผ่นดินโลกหรืออยู่ในสวรรค์พระองค์ทรงทำให้มีการสันติภาพด้วยพระโลหิตแห่งกางเขนของพระองค์และพวกท่านซึ่งเมื่อก่อนนี้ไม่ถูกกันกับพระเจ้าและเป็นศัตรูในใจด้วยการชั่วต่างๆบัดนี้พระองค์ทรงโปรดให้คืนดีกับพระองค์โดยความตายแห่งพระกายเนื้อหนังของพระองค์เพื่อจะได้ไถ่ท่านแด่พระเจ้าให้เป็นผู้อิสระ ผู้บริสุทธิ์ไร้มลทินและปราศจากตำหนิแต่ท่านต้องดำรงและตั้งมั่นอยู่ในความเชื่อและไม่โยกย้ายจากความหวังใดความหวังใจในข่าวประเสริฐซึ่งท่านท่านได้ยินแล้วและได้ประกาศแล้วแก่มนุษย์ทุกคนที่อยู่ทั่วใต้ฟ้า เนื้อความตรงนี้บอกให้เรารู้ว่าพระเยซูเป็นศีรษะ เป็นหัวของคริสตจักรคริสตจักรเป็นร่างกายของพระเยซู พระเยซูหลั่งเลือดตายบนไม้กางเขน เป็นการชำระบาปของมนุษย์ทุกคนในโลกรายละเอียดไปหาดูได้ในเพจก๋งพาไปในคลิปเรามารู้จักพระเยซูกันเถอะชีวประวัติพระเยซูและพระเมสสโปดก ก็เท่ากับว่าเรามีโอกาสคืนดีกับพระเจ้าแล้วเพราะไม่มีบาปเหลืออยู่แล้ว ในวันที่สามพระเจ้าชุบพระเยซูฟื้นขึ้นจากความตายและแต่งตั้งให้พระเยซูเป็นเอกเหนือทุกสิ่ง และเมื่อเราต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด จากบาปแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็จะเข้ามาในวิญญาณของเราปลุกวิญญาณของเราให้ตื่นขึ้น ซึ่งเรียกว่าการบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณ <coughs> วิญญาณ วิญญาณเราก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรของพระเจ้า ถ้าคริสตจักรเป็นอาคาร เราผู้เชื่อพระเยซูทุกคนก็จะเป็นอิฐแต่ละก้อนที่ซ้อนทับกันขึ้นไปเป็นอาคาร และถ้าคริสตจักรเป็นร่างกาย พระเยซูเป็นศีรษะ เป็นหัวของคริสตจักร พวกเราก็เป็นแขนขา เป็นหูเป็นตา เป็นมือเป็นเท้า เป็นอวัยวะต่างๆของร่างกาย สรุปคือ เราผู้เชื่อพระเยซูทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรของพระเจ้า กว่า สองพัน ปีมาแล้วที่ข่าวประเสริฐ เรื่องความรอดจากบาปได้ประกาศออกไปทั่วโลก ประชากรโลกวันนี้มีอยู่กว่า เจ็ดพัน ล้าน ผู้เชื่อพระเยซูหรือคริสเตียนมี สองพัน กว่าล้าน อ๋อชาวพุทธ มีอยู่ประมาณ สามร้อย กว่าล้าน จิ๊ดเดียวในแผนที่โลก แปลว่าข่าวประเสริฐยังต้องประกาศต่อไปอีกจนกว่าจะสิ้นยุคพระคุณ พระคุณคือพระกรุณาของพระเจ้าที่ยอมยกบาปให้เราบนไม้กางเขนของพระเยซู เมื่อไหร่หมดยุคพระคุณก็หมดโปรโมชั่นฝ่ายวิญญาณนี้ ดังนั้นเมื่อ สองพัน ปีมาแล้ว พระเยซูมาตายไถ่บาปให้มวลมนุษยชาติ และพระเยซูจะมาอีกครั้งในยุคสุดท้าย และจะมาพิพากษาทุกคนบนโลก แล้วยุคสุดท้ายจะมาเมื่อไหร่เราไม่รู้ แต่มีหมายสำคัญที่พระเยซูกล่าวไว้ในไบเบิล หนังสือมัทธิวบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ สี่ ถึงข้อที่ สิบสี่ ความว่า ระวังให้ดี อย่าให้ผู้ใด ล่อลวงท่านให้หลงไปด้วย ว่ามีหลายคนมาต่างอ้างนามของเรา ว่าตัวเขาเป็นพระคริสต์เขาจะให้คนเป็นอันมากหลงไป ท่านทั้งหลายจะได้ยินเสียงสงครามและข่าวลือเรื่องสงคราม คอยระวังอย่าตื่นตระหนกเลย ด้วยว่าบรรดาสิ่งเหล่านี้จำต้องเกิดขึ้น และที่สุดปลาย แต่ที่สุดปลายยังมาไม่ถึง เพราะประชาชาติต่อประชาชาติราชอาณาจักรต่อราชอาณาจักรจะต่อสู้กัน ทั้งจะเกิดกันดารอาหารและแผ่นดินไหวในที่ต่างๆ เหตุการณ์ทั้งปวงนี้เป็นขั้นแรกแห่งความทุกข์ลำบาก ซึ่งต้องมีมาก่อน กำเนิดยุคใหม่ ในเวลานั้นเขาจะ อายัดพวกท่านไว้ให้ทนทุกข์ลำบากและฆ่าท่านเสีย ประชาชาติจะเกลียดชังพวกท่านเพราะความจงรักภักดีของท่านที่มีต่อเรา คราวนั้นคนเป็นอันมากจะถดถอยไปและอายัดกันและกัน ทั้งจะเกลียดชังชังซึ่งกันและกัน ผู้เผยพระวจนะปลอมหลายคนจะเกิดมีขึ้น และล่อลวงคนเป็นอันมากให้หลงไปความรักของคนส่วนมากจะเยือกเย็นลงเพราะความอธรรมแผ่กว้างออกไป แต่ผู้ใดทนได้จนถึงที่สุดผู้นั้นจะรอดข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าจะได้ประกาศไปทั่วโลกให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติและที่สุดปลายก็จะมาถึง อ่านซะยาว <laughs> แต่ก๋งจะสรุปสั้นๆเข้าใจง่ายๆ ก่อนจะสิ้นยุคพระคุณจะมีเหตุการณ์ดังนี้หนึ่งจะมีพระเยซูตัวปลอมปรากฏขึ้นอันนี้มีข่าวมาเป็นระยะระยะ อย่าไปเชื่อ เพราะการมาครั้งนี้ครั้งที่สองของพระเยซูยิ่งใหญ่มากในไบเบิลหนังสือมัทธิว บทที่ยี่สิบสี่ข้อที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดบอกว่า แต่พอสิ้นความทุกข์ลำบากแห่งวันเหล่านั้นแล้ว ดวงอาทิตย์จะมืดไปและดวงจันทร์จะไม่ส่องแสงดวงดาวทั้งปวงจะตกจากฟ้าและบรรดาสิ่งที่มีอำนาจในท้องฟ้าจะสะท้านสะเทือนเมื่อนั้นนิมิตแห่งบุตรมนุษย์จะปรากฏขึ้นในท้องฟ้ามนุษย์ทุกชาติทั่วโลกจะร้องไห้ ตีอกและจะเห็นบุตรมนุษย์ เสด็จมาบนท้องฟ้า ทรงฤทธานุภาพและพระสิริเป็นอันมากพระองค์ทรงใช้เหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์มาด้วยเสียงแตรอันดังยิ่งนักให้รวบรวมคนทั้งปวงที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้แล้วทั้งสี่ทิศนั้นตั้งแต่ที่สุดฟ้าข้างนี้จนถึงที่สุดฟ้าข้างโน้น นั่นแหละคือการมาอีกครั้งของพระเยซู สอง จะมีสงครามระหว่างมหาอำนาจของโลกไปเช็คหาดูได้ใน YouTube ข้อสามจะเกิดกันดารอาหารทั่วโลกหลานๆก็คงจะแย้งว่ากันดารตรงไหนฟะอ่ามีกินไม่อดไม่อยากก็ใช่นี่มันเมืองไทยลองไป search ดูใน Google เด้อแล้วจะรู้ความจริง และข้อสี่โลกจะมีแผ่นดินไหวถี่ขึ้นแรงขึ้น อันนี้ไปหาดูใน Google เหมือนกันมีคำตอบในนั้น และข้อห้าคนของพระเจ้าจะถูกข่มเหง ยังไงรู้ไหม อตอนนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังทดลองฝังชิปเล็กๆเล็กกว่าเม็ดเมล็ดข้าวสาร ยี่สิบถึงสามสิบ เท่าเอามาฝังไว้ใต้ผิวหนัง จะซื้อจะขายก็ต้องสแกนชิปนี้ใครไม่มีชิปก็ซื้อขายไม่ได้ ถ้าฝังชิปแล้วเราก็เป็นคนของเขาจะขี้จะเยี่ยวจะทำอะไรที่ไหนเขารู้หมดชีวิตก็หมดความเป็นส่วนตัวอีกต่อไป เอาไหมหลานๆถ้าไม่เอาก็ต้องไปอยู่หลังเขาปลูกผักปลูกหญ้ากินเอง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งของพระคริสต์ของคริสตจักรเราก็เป็นคนของพระเจ้า พระเจ้าก็ พระเจ้าก็มีทางออกให้เราเสมอ ไม่ต้องกลัว โอเคไหมหลานๆบาย